สวัสดีครับ อ่ะวันนี้ มาเจอเพื่อนหน่อย
ต้องไลฟ์ตลอด
20 ปี 20 ปีเจอกันทีนะครับ คู่เกย์
ทุย ทุย
เสียงดังเสียงดังไม่ถ้าเราจองเป็นห้องอยู่ในคุยแม่งฮาจริงเลย
เอา
20 ปีเจอกันทีนะครับ สวัสดีพี่อาร์มลำปาง
ยำด่วน
สวัสดีเจ้าบี
กี่อย่างนะคะ
สี่นะ
มีทอดมันปลา
ไม่มี
เพื่อนมาจากดาวอังคารนะครับ ก็
ไม่รู้ไม่บอกกินหอยหลอด
ชวน ชวนมานั่งกินข้าวด้วยกัน
เหรอ
เออมันเบลอเลยหอยหลอด
ก็ ไม่เจอกันสักประมาณสัก20ปี
โคตรน่ากินเลย
20 ปีเจอกันไม่เกิน3 ครั้งเนี่ยถึงไหม
ว้า
ถึงปะ
บ้ามึง
ว้าล่าสุดนี่รู้สึกจะประมาณ3 ปีที่แล้วอ่ะที่มึงมาเจออะ
บ้าเอาแล้ว
ไอ้ช้างไม่เอาแบบน้ำน้ำค่ะไม่มีน้ำ
เอาแล้วก็กินอยู่แต่เนี่ยมัน
อะไรนะ
พวกแก๊กน้ำ
น้ำจะมีแกงส้มกุ้งชงไข่
ไอพี่ยังไม่เจอนะ
นะ
ต้มยำกุ้งน้ำข้นมะพร้าวอ่อนต้มยำกุ้งสด
ไม่ใช่เจอกัน 3 ครั้งได้ไหม
สามหอยพอ
ถึงไม่ได้3 ครั้งถึงไหมเนี่ย ที่กูจำได้มีร้าน
ประมาณสี่รอบสี่ครั้ง
ตรงนู้น ก็นานมาก
เอาน้ำเอาอะไร
ลำปางหนาวมาก
น้ำเอาไหม
ทำอะไร
มีแกงต้มยำ
มัน มันลากผมมานั่งกินข้าว
ตอนนี้ห้าอย่างแล้วพอก่อนไหม
คนเยอะ
กินหอยลายผัดชา
อยากกินอะไรอ่ะอยากฮะ อะไรนะ
หอยลายไหม หอยลายเลยหอยหลอดเดี๋ยวหอยหลอด
หอยหลอดค่ะ
เอาไหมอยากกินหอยลาย
หอยหลอด
หอยลอดอะไร
หอยหลอด
ผัดฉ่าหรือผัดน้ำพริกเผา
ผัดชา
สวัสดีครับเคน
แค่นี้ก่อนแล้วกัน
FC เชียงใหม่นะคะโอ้ อุ้ยตายผมแม่งมี FC แล้วเหรอเนี่ย
มีข้าวผัดปูใหญ่หนึ่งที่นะคะทอดมันปลานางรมทรง
ขอบคุณขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน สองคนนี้เขา เป็น
เขาเปิดตัว
คู่เกย์เปิดตัวกันนะครับ จูบด้วยจูบด้วยจูบด้วยหอมด้วย
ไม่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 
หอมด้วยหอมด้วย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
หอมด้วยนะครับหอมด้วยเออ เสียหายหลายแสน
นี่เสียหาย
ยังไม่มี
ยิ่งไม่มีคนมาไอ้นี่อยู่แม่
เออ
แล้ว
ผัดชา
นี่
วน
หรอโอ้
นี่
มันจะเหนียว
อ่ะ อ่ะเดี๋ยว
มึงเชื่อเปล่ากู
นางรมทรงเครื่องค่ะ
กำลังอัพคลิปอยู่เลยตอนเนี้ย
เหรอ
เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เลยแต่ทำเสร็จเมื่อตอนเย็น
อ่ะส่งมา
หอยหอยชนหอย
ก็มาแล้วครับหอยชนหอยไปถึงมึงแดกหมดแล้วพอดี
หอยหลอด
ไหนเพิ่งมา
เพิ่งจะมาในของเนี่ย
หอยหลอด
เดี๋ยว
นี่ก็ทำเมนู
มาแล้วนะครับหอย อันนี้คือ หอยหลอด ซึ่งวันนี้ผมก็เพิ่งทำไปแล้วก็กำลังอัพคลิปอยู่ ไปเหมือนกันแต่ว่าผมผัดพริกแกงอันนี้ผัดฉ่า
อ่ะ
ก็
ไอ้ชอบกินหอยนางรมมันนะ
เนี่ย หอย
โดบอ่ะ
หอยนี่หอยอะไรวะ
หอยนางรมทรงเครื่อง
อันนั้น
เออหอยนางรม
นางรมโดบ
ถ้าเป็นผมนะผมไม่ต้องซื้อแดก ไปครัวในวังไปเตาะแม่งข้างเสา บอกเจ้าของคำเดียวว่า พี่ผมจะกินหอย แก้ผ้าลงไปเลย
เอาแต่ของฟรีคนนี้
เขาก็จะบอก
ค่ะข้าวผัด
เขาก็จะบอกว่ามึงเอามา2,000
เจ้าของนี่เจ้าของคนในวังดีดีมีหอยอยู่เต็มเสาเลยนะยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่เคยดู
เยอะเหมือนกันเว้ย
เออไม่เคยดูเลยเจ้าของอ่ะ ไม่รู้ออฟเข้ามาดูเปล่า
ข้าวผัดปู
ฮะ
ข้าวผัดปู
ข้าวผัดปู
ไม่ทันละหิวแล้วดิ
กินเลย
เอาเลยวิ อ่ะ
ตอนนี้ก็อ้าวสวัสดีพี่บุ๋มครับ
กินเลย
โอ้โห
เป็นไง
ตัวใหญ่ดีว่ะ
เหนียว กูลองมาแล้ว
เน้นใหญ่อะ
มันบอกว่าโอ้ยทำมันเน้นใหญ่ทำมันนั่นน่ะบอกกูลองมาเมื่อกี้เอง สวัสดีอาโกนะครับ เดี๋ยวมึงแดกกันให้หมดด้วยนะ ครับดูโอ้ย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 
เอา
กล้องจะล่วงมือ
ทำไมอ่ะ คนอื่นเขากินอ่ะป้าจะกินไหมหมดแต่คนอื่นกิน
ไม่ใช่มันอิ่มกลัวอ้วน
ทันไม่ทันแล้วล่ะ ขาดยัง
อะไรอ่ะ
ต้มยำ
เนี่ย
สั่ง
สั่งอะไรไปอย่างนะ
สั่งหอย
อ๋อปลาหมึก
หมึกทอดไอ้หมึกอะไรนะหมึกแดดเดียว
เด็ดเดียว
ขาดยัง อ่ะคอมเมนต์หน่อย
นี่กูสั่งเลยเขาก็กินได้
เอาก็ที่สั่งมาก็คือกินได้ไง
เดี๋ยว ลองดูก่อนกลัวอ้วนด้วยนะ
สัตว์
แซ่บ
ขำดู
แม่ง
ถ้าเอาแม่งลงโต๊ะเต็มทีนะไม่โดนโต๊ะไม่โดนพ่อแม่กู
แซ่บ
ขำเลยกินไปแล้วขำ อ๋อเอาใหม่เอาใหม่
ดีนะดีนะสนิทกัน
โอ้
ดีนะสนิทกัน
สั่งเลยค่ะ
ก็ จืดไปหน่อยไม่ใช่หน่อยเยอะเลย
ไม่บีบมะนาว
เออ มีมะนาวราดน้ำปลาด้วย
ข้าวผัดแห้ง
เออเขาผัดแห้ง
บีบมะนาวอ่ะเพื่อน
อะไร
กินแบบบีบมะนาวอ่ะ
กินเด็ก
ไม่บีบไปไหน
ก็ถึงว่ามันจืด แต่คลุกไป
น้ำปลาด้วยป่ะน้ำปลาด้วยหน่อย
เอาเต็มที่ไป
โอ้โหควันออกตูดเลย
เมื่อไหร่จะชวนพี่ช้าง
หืม
เออเดี๋ยวไปตีผึ้งกันอีก เขาบอกน้ำผึ้งเดือน5เดี๋ยวเตรียมจะไปตีน้ำผึ้งเดือน5แล้ว
ไปดูไม่ไปดูล่าสุดอ่ะ มันเลี้ยงตัวแล้วเด็ก
มาหรือเปล่ามาหรือเปล่า
มันมีรังไงรังเดิมเลยจุ
อืม
ไอ้ต้นมะม่วงต้นเดิมอ่ะแต่มันเรียงรังเรียงตัวแล้วเลย
ไม่เป็นไร
ไปจุกมา
อืม ไอ้ช้างเบาๆรอกูด้วยมึง มาหรือเปล่า
มึงมาให้ไหวมาหรือเปล่า
อืมมาหรือเปล่า อืม
ร้านไหน
ถ้าไม่มานี่เดี๋ยวบุกถึงบ้าน
ครัวข้าวหอม
ไปเก็บตังค์นะ
ครัวข้าวหอมครัวข้าวหอม โดนมาโดนมา
อืม
เหนียวเหนียววะ กูลองกินมาแล้ว คลิปยังอัพอยู่เลยเนี่ย
คล้ายๆปลาหมึกอ่ะ
อืมหนึบๆเลย
คล้าย อืม
ใช่แล้วถ้ากินบ่อยๆมันก็ไม่รู้หรอก เต็มกินจน
เออ
กินจนไม่ให้เข้าร้านแล้วอ่ะ
นี่กู เพิ่งได้กินเนี่ยไม่เคยกินเลยเพิ่งจะมากินเนี่ยหอยหลอด
อืม
แต่กูอยากกินหอยพิมพ์อ่ะ มีป่ะ
กินแล้วมาฟัง มีเนาะ
พันกว่า โลละพันกว่าหอยพิมพ์อ่ะ
ถามพี่
มีไหม
อร่อยอยู่อะ
มาต้องดูว่า
วันนี้ วันนี้เพื่อนต้อง VP
ต้องดูว่าหอยพี่มินโดเปล่า
บ้านเราไม่มี
เมื่อเรามันตัวเล็กไงหอยพี่มินโดตัวใหญ่
เราไม่กินที่ครัวตรงไหนวะ ที่ตรงหอยหลอดอะก็อร่อยเลยอะ
อ๋อกูนอนแล้ว
ใช่
มึงก็บอกมาตรงๆก็ได้ว่าเมียไม่ให้ออกจากบ้านแหมถ้ามันอ้างว่ากูนอนแล้ว
ช้างชวนลงอ่าง
นะ
ชวนลงอ่างมา
ป๊อตอะป๊อต เบื่อจริงพวกกลัวเมีย
สวัสดี
ป้ากลัวปะ
จุ๊บแจงสุกัญญานะครับ
นี่เอาไม่กิน
ขอกินข้าวผัดอย่างเดียวแล้วกัน กินเยอะไม่ได้หมอบอกกินเยอะไม่ได้
จุ๊บแจงไงสุกัญญา
อืม
เต็มยศเลยแจงบอก
หมอบอกกินเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าเดี๋ยวจะอิ่ม
ป้าจุกบอกว่ากวนนะเราอ่ะ
นะ
ป้าจุก
เฮ้ยทำไมป๋าไม่เห็นป้าจุกอ่ะ
เขาคอมเมนต์ป้าเราได้แค่เขาไปยัด
อ๋อ สวัสดีพี่แชมป์ครับ
สวัสดีพี่
อืม
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย เป็นไวรัสดี
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ยำถั่วพูครับ
เฮ้ยอันนี้โดนอันนี้โดน
โอ้โห
อ๋อไอ้เหี้ยของเขาบอกว่ายำถั่วพูบอกของมันดู
ไม่ให้ กูสั่งให้ควายกินกัน
อ๋อกูสั่งเหรอ อันนี้โดนอันนี้โดน
พี่พลถามว่าตีฟรีเปล่า
นะ
โดนตีหัวแตกนั่งอยู่เนี่ยเลย
ก็ฟังเข้าไปแล้ว อืม
ธุรกิจหมื่นล้านไอ้มาแรง
เอ้ากูทำงานกูมีอีกอาชีพนึงกูไม่ได้แบบมีอาชีพค้าขายอย่างเดียว
อ๋อชิปปิ้งเนี่ย
อืม
ส่งสาวออกนอก
ส่งเด็กออกนอก
นี่นี่ลองนี่หน่อยนี่ เฮ้ย
อันนี้อร่อย
ลอง ปลาหมึกก็มี
อันนี้อร่อย
โอ้ยเหี้ยไม่มีหมูสับ
เอ้ากินหมูไม่ได้เหรอ
เออกูเป็นอิสลามอย่างเหี้ย
ถุย
จริงว่ะเข้ารามแล้วเหรอ
ฉลองอะไรกันพี่อ๋อแนทเหรอ
เข้ารามปาม
ก็ นานๆเจอกันที
งานเจอที่เข้ารามเหรอ
นะ ก็คือ
หวานดี
เนี่ยหวานมันชอบหวาน
มันใช่ใช่ไหม เราจะราชการ
อร่อยไหมอ่ะไปได้
ไม่อย่าพูดอย่างนั้นวิ รอเขาไล่ออกไม่ให้ลาออก
กลางๆแล้วกันครับ
ได้ออกใช่ไหม
อืม
ออกเองเหรอดูทักษิณ
วิข้าวผัด
กลางๆกินได้ครับ สบาย
ไม่ได้ออกจากบ้าน
โอเค ไปแล้วนะครับ ไว้เจอกัน คลิปหน้า ไปละ สวัสดีครับ